เราไปแอบถ่ายสองพ่อลูกนอน นอนเวร <laughs> เอ้ยโป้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 
ตื่นไหม ตื่นไปตื่นไป โปโปโป
ไม่ใช่ ไม่ใช่โป้ดิโป้ตรงเนี้ย
โปหำโปหำโปหำ โปพาโปพาโป บอกโปโปต้องโปว่าแบบ
แอบแอบถ่ายแอบถ่ายคนเอ๊ะถ่ายคน เฮ้ย แป๊กแป๊กไหนดูแขวสิโอ้ยแขวขี้ไล่เดียวสู
เขาโรงพยาบาลดูแลผลยาลายแขว
แขวมุนหมด
เปิด
ยกนิ้วก่อนยกนิ้วยกนิ้ว
โป
ยกนิ้วก่อนเออโอเคปิดทำไว้ก่อนปิดทำไว้ก่อน
เออ
เออเดี๋ยวก่อนเห็นเออ